สวัสดีครับบ่าวนิพนธ์สวนผักหวานป่าครับ มื้อนี้พามาตัดกิ่งนะครับ กิ่งผักหวานป่ากิ่งที่มันขาวแล้วนะครับเหมาะกับการตัดนะครับครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ กิ่งเขานะครับต้นมันจะลำยาวมาอย่างเดียวเลยนะครับนี่ครับ สูงประมาณเมตรกว่าเลยนะครับ เราต้องตัดออกครับ ถ้าเราไม่ตัดออกนะครับเนี่ยครับ มันจะไม่เป็นทรงพุ่มนะครับ เนี่ยมันจะเป็นตรงขึ้นมาเฉยๆนะครับ ต้องตัดนะครับ ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ ไว้สักห้าสิบเซนครับ ตัดตรงนี้ครับ นี่ครับ ตัดทิ้งไปเลยนะครับนี่ นี่ครับ ตัดทิ้งไปเลย นี่ครับ เหมือน ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นทรงพุ่มแบบนี้นะครับ เราตัดให้เป็นเหมือนทรงพุ่มแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกนะ นี่ครับ ตัดไว้เป็นทรงพุ่มนะครับ นี่ต้นผักหวานสองปีกว่านะครับ ยังไม่เต็มสามปีนะครับ กิ่งกระโดงเขาจะโตเร็วมากเลยนะครับนี่ครับกิ่งกระโดง แล้วก็พามาดูต้นนี้ต้นหนึ่งครับ นี่ครับ แบบนี้ก็ต้องตัดตัดเลยนะครับ เนี่ยครับ กิ่งเขายาวมาเฉยๆนะครับ เนี่ยมันจะยาวมาเฉยๆตัดตัดได้เลยนะครับ ตัดเลย เนี่ยครับ ตัดออกไปเลยนะไม่ต้องเสียดายเนี่ยถ้ามีปมนะครับ ถ้าเราเห็นปมนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีปมอยู่เนาะเนี่ย ตัดเหนือปมนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ตัดมันก็ไม่เป็นทรงพุ่มนะครับ อันนี้ก็ตัดออกออกตัดออกได้เลยนะ เดี๋ยวเขาจะแตกออกมาตามนี้นะครับ ตาม ข้อใบตาใบหรือว่าตรงปมเนี่ยจะแตกออกมาเยอะนะครับ ตรงปมตรงนี้นะครับ จะแตกออกมาเยอะ นี่ครับครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวนผักหวานป่าหลังบ้านครับ